สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูแกงผักกาดนะเจ้า วันนี้เฮาจะแกงผักกาดใส่จิ้นงัวนะเจ้าเนาะ วัตถุดิบหลักเฮาก็มีนี่เลยเจ้า ผักกาดนะเจ้า ผักกาดจ้อน ผักกาดดอกเฮาเนาะ และอันนี้ก็จะเป็นจิ้นงัวนะเจ้า แล้วอันนี้จะเป็นพริกแกงนะเจ้า พริกแกงก็จะมี มีพริกแห้ง หอมแดง หอมขาว เม็ดผักป้อม แล้วก็มะแขว่นนะเจ้า แล้วก็ตำตำตำใส่กะปิตวยนะเจ้าเนาะ ไป ไปดูวิธีการแกงเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า ตั้งน้ำมันหื้อเดือดแล้วเฮาก็จะใส่เครื่องแกงของเฮาเนาะ ลงไปผัดกับน้ำมันเลยนะเจ้า หอมๆ เนาะ พอพริกของเฮาหอมได้สักหน้อยเนาะ เฮาก็จะใส่จิ้นงัวของเฮาลงไป ต่อไปปรุงเครื่องเลยนะเจ้า นี่เนาะ ซีอิ๊วขาว อูมามินะเจ้าเนาะ แล้วก็รสดีแหมหน้อย ใส่น้ำปลาฮ้านะเจ้า ใส่ลงไปผัดกับหมูนี่เลยเนาะ มันจะได้หอมๆ นะเจ้า หลังจากนั้นเติมน้ำลงไปเลยนะเจ้า ทิ้งไว้เลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ต๋อนนี้น้ำเดือดแล้วเนาะ เฮาก็จะใส่ผักกาดของเฮาลงไปเลย เนี่ยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะเอาอันฝาปิดไว้ก่อนเนาะ สักกำก็จะได้กิ๋นแล้วนี่นะ นี่นะเจ้า แกงผักกาดใส่จิ้นงัวเฮาเนาะ สุกแล้วเดี๋ยวเฮาจะตักใส่ถ้วยกั๋นเลยเนาะเจ้าเนาะ ปิดแก๊สเลย แกงกิ๋นอุ่นๆ ฮ้อนๆ นี่มันตึงเหมาะเนาะ น้ำ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูเด็ดๆ ของเฮาวันนี้เนาะ แกงผักกาดใส่จิ้นงัวของเฮาเนาะเจ้าเนาะ มันตึงเหมาะขนาดเจ้า กิ๋นกับข้าวเหนียวนี่นะ เน่อใส่เน่อใส่เนาะ ลองไปเยียะกั๋นผ่อเน่อเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า